ยิงสวยฟอร์มดีโดยบอลถ้วยไม่มีผล โทรุ โอนิกิ ดันเด็กมหาลัยแทนชนาธิป สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาดูข่าวสารความเคลื่อนไหวของชนาธิป สรงกระสินธ์ว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง แฟนบอลญี่ปุ่นถึงกับงงๆไปตามๆกันหลังจากที่โทรุ โอนิกิกุนซือของคาวาซากิฟรอนตาเล่ดันแข้งระดับมหาลัยแทนที่ชนาธิป สรงกระสินธ์โดยเกมนี้เป็นเจลีกนัดที่สี่ของฤดูกาลเป็นคาวาซากิฟรอนตาเล่บุกไปเยือนอาบิเรสนิงาตะโดยเกมนี้ไม่มีชื่อของชนาธิป สรงกระสินธ์เช่นเคยแม้ฟอร์มดีในบอลถ้วยแต่ยังไม่ได้อยู่ในสายตาของโทรุ โอนิกิกุนซือของทีม โดยเกมนี้ฟรอนตาเล่บุกไปเยือนอาบิเรสนิงาตะสุดท้ายพ่ายแพ้แบบไร้วี่แววฟอร์มแชมป์โดยเกมนี้โทรุ โอนิกิทำเซอร์ไพรส์ดันเด็กระดับมหาลัยขึ้นมาทดแทนชนาธิป สรงกระสินธ์โดยโทรุ โอนิกิส่งดาวมหาลัยไปแก้เกมหลังจากที่ทีมตามหลังอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งโดยโทรุ โอนิกิมองข้ามชนาธิป สรงกระสินธ์นักเตะที่ค่าตัวแพงเป็นอันดับสามของทีม แต่ไม่ได้ช่วยทีมให้เก็บชัยชนะได้เลยสุดท้ายแพ้ให้กับอาบิเลสนิงาตะไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งเรามาดูความคิดเห็นของแฟนบอลซัปโปโรอดีตต้นสังกัดของชนาธิป สรงกระสินธ์หลังจากที่เจ้าตัวไม่มีชื่อกับทีมสี่นัดติดต่อกันในเกมลีกว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นยังไงกันส่วนมากพวกเขาจะมองต่างจะมองว่าชนาธิป สรงกระสินธ์สร้างความแตกต่างให้กับทีมได้โดยความคิดเห็นท่านที่หนึ่งบอกว่าคุณไม่เห็นการยิงประตูของชนาธิป สรงกระสินธ์หรือไงโดยความคิดเห็นท่านต่อมาว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวชนาธิปอีกเหรอโดยความคิดเห็นท่านต่อมาบอกว่าชนาธิปสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้รู้ไหม ความคิดเห็นท่านต่อมาบอกว่าคุณไม่รู้เลยเหรอว่าการเลี้ยงบอลของชนาธิป คือการสร้างโอกาสให้กับทีม โดยความคิดเห็นท่านต่อมาบอกว่าคาวาซากิอยากชนะต้องใช้งานชนาธิปถ้าไม่ใช้งานชนาธิปก็ปล่อยให้ซัปโปโรยืมโดยความคิดเห็นท่านต่อมาบอกว่าถ้าไม่ใช้งานชนาธิปก็เอาชนาธิปคืนมา โดยความคิดเห็นท่านต่อมาบอกว่าพวกเราต้องการชนาธิป โดยความคิดเห็นท่านต่อมาบอกว่าจากการที่เขายิงประตูซูมิสึเอสพาร์ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาดีมากแค่ไหน ฟรอนตาเล่พวกคุณต้องใช้งานชนาธิปเกมรุกของพวกคุณไม่ได้เรื่องเลย โอนิกิคุณรู้ไหมว่าชนาธิปมีรูปแบบเทคนิคการเล่นคุณต้องลองใช้งานเขาในนัดต่อไป โดยความคิดเห็นท่านต่อมาบอกว่าใครทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานการณ์ของตัวชนาธิป ช่วยบอกผมที โดยความคิดเห็นท่านต่อมาบอกว่าพวกเราต้องการตัวชนาธิป ย้ายมาซัปโปโร โดยความคิดเห็นท่านต่อมาบอกว่าโทรุ โอนิกิคุณมีอคติกับตัวชนาธิปหรือเปล่าโดยความคิดเห็นท่านต่อมาบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าตัวชนาธิปจะไม่มีชื่อกับทีมในลีกสี่นัดติดต่อกันโดยความคิดเห็นท่านสุดท้ายบอกว่าชนาธิปกลับมาซัปโปโรเถอะพวกเราต้องการคุณ ครับนี่คือความคิดเห็นบางส่วนของแฟนบอลซัปโปโรอดีตต้นสังกัดของชนาธิป สรงกระสินธ์ สำหรับโปรแกรมนัดถัดไปของคาวาซากิ ฟรอนตาเล่จะพบกับเซเรโซ โอซาก้า และมันเป็นเรื่องที่คาดเดาได้ยากมากสำหรับชนาธิป สรงกระสินธ์ว่าเจ้าตัวจะมีชื่อกับทีมคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ในเกมลีกในนัดที่ห้าหรือไม่ หลังจากที่โทรุ โอนิกิได้มองข้ามตัวชนาธิป สรงกระสินธ์และดันเด็กระดับมหาลัยขึ้นมาทดแทนในตำแหน่งเดียวกัน หรือไม่ชนาธิปก็อาจจะได้เล่นแค่บอลถ้วย หรือไม่ก็อาจจะได้เป็นตัวสำรองในเกมลีกในบางนัด และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงพูดคุยกันได้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ